เด็กๆเขามักจะถามว่าเวลาชายหนุ่มหญิงสาวเขาหอมแก้มกันกับแม่ที่หอมลูก ต่างกันตรงไหน ก็จึงบอกว่า ชายหนุ่มหญิงสาวหอมกัน ก็อาจจะหอมเพื่อหาที่หอมของกันและกัน แต่แม่หอมลูก หอมเพื่อหาที่เหม็น ดูซิว่าลูกฉันเหม็นตรงไหนบ้าง จะได้อาบน้ำให้ลูก เสื้อเหม็นหรือยัง จะได้ซักเสื้อให้ลูก เดี๋ยวลูกจะเกิดผดผื่นคัน อาบน้ำให้เหลน ลูกของหลานพระอาจารย์ศักดาเอง ก็ได้ข้อคิดว่า แม่หอมลูก ทุกวันนี้แม้เราจะโตขนาดไหน พ่อแม่ก็ยังหอมเรา กำลังดูซิว่าลูกเราไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครบ้าง ลูกกำลังเกิดผดผื่นคัน และลูกกำลังเหม็นที่ตัวเอง จิตใจของลูกเริ่มเหม็น สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในองค์กร มีคนบอกแล้วว่า ลูกของแม่นิสัยไม่ค่อยดีนะ พักนี้ นิสัยตัวเองแย่และทำให้คนในองค์กรเดือดร้อน แม่ก็ยังเตือนลูกเสมอ ว่าลูกต้องแก้ไขนะ คนอื่นเขาเริ่มเหม็นลูกแล้ว แม่เรายังหอมเราอยู่ทุกเวลา อยากให้ลูกมีความหอมในตัว คือมีศีลสมาธิปัญญา และสร้างความหอมให้กับทุกคนในสังคม ไม่อยากให้ใครเกลียดลูก วันนี้อาบน้ำให้เหลน ก็จึงได้ข้อคิดว่า พ่อแม่เราทุกคน ยังหอมเราเพื่อต้องการให้เราแก้ไขความเหม็นในตัวเรา และเราจะได้เป็นผู้ที่หอมทั้งตนเองและคนอื่น ตอนนี้โยมหมูกำลังส่งไปขึ้นเครื่องที่สนามบินตราด จะบินเย็นนี้ไปกรุงเทพ แต่โยมหมูลองดูซิว่าท้องฟ้าแบบนี้พระอาจารย์ว่าโอ้ยน้ำทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ทัศนวิสัยแบบนี้บอกตรงๆว่าแอบกังวลหน่อยๆเหมือนกัน เวลาขึ้นเครื่องแล้วท้องฟ้าแบบนี้นะมนต์บทไหนที่พระอาจารย์เคยลืมไปแล้วจำได้เกือบหมดเลยอ่ะ จริงๆ เอ๊ะเรากลัวไปเองหรือว่าเนี่ยในฐานะที่โยมหมูเป็นทหารอากาศเก่าเกษียณมาแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่า หรือว่ากัปตันเขาคำนวณของเขาออก
ก็ขึ้นขึ้นอยู่ที่กัปตันครับ กัปตันก็ต้องหา สอบถามเจ้าหน้าที่ทางข่าวอากาศว่า
แล้ว แล้วถ้าลมอ่ะลมเข้ามาแบบเราไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อลมกระโชกครับ
เนี่ยพระอาจารย์ก็ทำให้นึกถึงนะว่าทุกอย่างมันต้องไปธรรมะให้หมดนะพระอาจารย์ก็ต้องพิจารณาว่า ถ้าหากว่าลมที่มาแบบที่ไม่มีทิศทางที่แน่นอนน่ะ มันก็เหมือนกับครอบครัวเนาะ ครอบครัวที่บางทีตอนเช้าก็ดูเหมือนว่าตอนออกไปทำงานก็ดีๆอารมณ์ดีๆกันไปแต่เวลาพอกลับมาเอ๊ะทำไมมาเหวี่ยงใส่เรา เนาะบางทีสามีก็เหวี่ยงใส่ภรรยาภรรยาเหวี่ยงใส่ลูกใส่หลานใส่พ่อใส่แม่ คือในที่ทำงานนะมันมีเหตุปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้คน นะมีอารมณ์เหวี่ยงกันแล้วก็เหวี่ยงอารมณ์เนี้ยเหวี่ยงกลับไปที่บ้านด้วย มันทำให้กัปตันควบคุมเครื่องบินลำบากใช่ไหม
ครับ
อืมงั้นถ้าหากว่าตรงนี้พระอาจารย์เปรียบเทียบถึงการใช้ชีวิตในครอบครัวเราในเย็นเนี้ยพระอาจารย์ว่าเนี่ยช่วงห้าโมงกว่าๆทุกคนก็เริ่มกลับบ้านแล้วไม่รู้ว่าใครเนี่ยมีอารมณ์ที่มันเหวี่ยงอยู่ในใจแล้วมันจะไปเหวี่ยงใส่คนที่บ้าน ไปเหวี่ยงอารมณ์ใส่กันและคืนนี้ก็นอนไม่มีความสุขแล้วพรุ่งนี้เช้าออกไปทำงาน ก็อารมณ์ค้างจากเย็นนี้มันก็ไปเหวี่ยงถึงพรุ่งนี้ด้วยนะ งั้นทำให้กัปตันควบคุมเครื่องบินลำบากเหมือนกันเนาะ
อ่าครับลำบาก
อ่ะก็คงเป็นข้อคิดกับก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินซะหน่อยว่าโยมวันนี้ นะลม ลมกรรโชกเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า ทิศทางของลมจะมาซ้ายมาขวามาปะทะจนกระทั่งเครื่องบินเราโซเซหรือเปล่าก็เปรียบเสมือนกับครอบครัวเราอะนะไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะมีอะไรมากระทบจนครอบครัวของเราเนี่ยโซเซเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง ก็อย่าไป อย่าไปเอาเรื่องนอกบ้าน เข้ามาในบ้านจนเลอะเทอะ นะพระพุทธเจ้าบอกกับนางวิสาขาว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า อย่าไปเอาเรื่องร้อนๆนอกบ้านเอามาปะปนกับเรื่องในบ้านมากนัก ถอดหัวโขนทิ้งไว้ถอดความวุ่นวายทิ้งไว้นอกบ้านแล้วก็ เอาสิ่งที่ดีๆกลับบ้านเราดีกว่า อนุโมทนาบุญสาธุ